จากกรณีที่ดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดกลายเป็นดราม่าหนัก เข้าข่ายการกระทำผิดตามพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉิน เมื่อปาร์ตี้วันเกิดเป็นแหล่งคลัสเตอร์ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายราย ส่งผลให้คนที่เคยร่วมงานด้วยเสี่ยงสูงกว่า หนึ่งร้อย ราย หลายคนในวงการบันเทิงต้องกักตัว อีกทั้งเจ้าตัวยังยอมรับว่าทำผิดไร้สำนึก มีการดื่มแอลกอฮอล์ต่อในห้องพัก และถูกหมายเรียกสอบปากคำกรณีดังกล่าวในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ล่าสุดมะตูมโพสต์อินสตาแกรมชี้แจง หลังมีข่าวว่ามะตูมไม่ไปตามนัด เจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียกรอบสองโดยมะตูมเผยว่าได้หมายเรียกจากทางสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆให้ไปสอบปากคำพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์แล้ว ตนเองได้ติดต่อไปยังสน.ทุ่งมหาเมฆตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ว่าไม่สามารถออกจากควอรันเทียไปสน.ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ตามหมายเรียกได้ พร้อมยังแนบเอกสารใบรับรองแพทย์ว่าตนเองต้องกักตัวจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์และต้องการจะไปตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งหลังครบกักตัว เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทางเจ้าหน้าที่ ถ้าผลครั้งนี้ออกมาว่าไม่พบเชื้อ จะรีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาทันที โดยเอกสารทุกอย่างส่งไปทางอีเมล ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ และเจ้าหน้าที่ทางสน.ก็รับทราบเรื่อง และเหตุผลการเลื่อนหมายของมะตูมเป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างเป็นการติดต่อกันระหว่างตนเองกับเจ้าหน้าที่โดยตรง และมีเพียงเลขาเป็นตัวแทนเขียนและส่งข้อความเท่านั้น ไม่ได้ผ่านทนายอะไรทั้งสิ้น พอมีข่าวออกมาว่าตนไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ และถ้าไม่ไปตามหมายเรียกจะถูกออกหมายเรียกใบที่สอง ตนเลยขออนุญาตชี้แจงกับพี่ๆสื่อตรงนี้ เหตุผลที่ไม่ไปตามหมายเรียกฉบับแรก เป็นเพราะว่าตนเองต้องปฏิบัติตามขั้นตอนแบบเคร่งครัด ทั้งเรื่องของแผนการรักษา เรื่องข้อกฎหมาย และไม่ได้นิ่งนอนใจใดๆ ยืนยันว่าถ้าหายดีจะไปให้ปากคำแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบว่าโรคนี้ถึงเราไม่เป็นอะไร แต่คนอื่นอาจติดได้ เลยต้องขอทำตามแพทย์สั่งก่อน เพราะถ้าตนเอาเชื้อไปแพร่ที่สอนอขึ้นมา กลัวจะรับผิดชอบไม่ไหว อยากชี้แจงให้เข้าใจตรงกัน ก่อนข่าวจะคลาดเคลื่อนไปมากกว่านี้ สุดท้ายตูมอาจจะย้อนกลับไปแก้สิ่งที่ผิดพลาดไม่ได้ แต่ตูมจะรอบคอบในการเดินหน้ากับทุกๆเรื่องนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาอ่าน สุขสันต์วันแห่งความรักครับ